กรุงเทพพัฒนาไวเกินคาดทำชาวอเมริกันถึงกับตะลึง ปลอดภัย ประหยัด สะดวกสบายและมีตัวเลือกมากมาย อาหารอร่อยราคาไม่แพง ระบบขนส่งสาธารณะก็ใช้งานได้จริง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน C Comment ใครอยากดูคลิปยาวแบบไม่มีโฆษณาคั่น แอดขอแนะนำโปรแรง YouTube Premium เริ่มต้นแค่ 19 บาท หรือเดือนละ 69 บาท ก็ดูเพลินได้แบบไม่มีโฆษณาคั่น และพิเศษสุด โปร YouTube Premium แบบจัดเต็มทีเดียว 2 ปี แค่ 199 บาท สนใจติดต่อไปที่ @doggypm อย่าลืมบอกด้วยล่ะว่ามาจากช่อง C Comment จะได้รับบริการสุดพิเศษไปเลย สวัสดีครับทุกคน กรุงเทพก็พัฒนาไวเกินคาดก็เล่นเอาชาวเน็ตต่างชาติเนี่ยรู้สึกเซอร์ไพรส์เลย หลังชาวอเมริกันครอบครัวหนึ่งก็ย้ายมาอาศัยที่กรุงเทพแล้วก็ต้องตกใจกับการพัฒนาและคุณภาพชีวิตที่นี่ หลายคนอเมริกาเนี่ยยังคงเชื่อว่าเมืองอย่างกรุงเทพก็ยังล้าหลังและกำลังพัฒนา ซึ่งมันไม่จริงเลย ระบบขนส่งสาธารณะทันสมัยและก็ใช้งานได้จริง มี BTS MRT รถเมล์รถแท็กซี่ วินมอเตอร์ไซค์ และก็ยังเชื่อมต่อถึงสนามบิน คนทุกกลุ่มเนี่ยก็สามารถใช้รถไฟฟ้าได้ ค่าครองชีพสมเหตุสมผล อาหารริมทางก็มื้อละประมาณ 1 ดอลลาร์ หรือราว 32 บาท ค่าบริการต่างๆ อย่างเช่นซักผ้าส่งของเรียกรถเนี่ยก็ยังไม่แพงและรวดเร็ว ห้างสรรพสินค้าก็เป็นมากกว่าที่ช้อปปิ้ง เพราะว่ามีพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ สนามเด็กเล่น โกคาร์ท พื้นที่สวนสาธารณะที่มันสวยงาม เซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยก็สามารถจ่ายบิลซื้อของกินข้าวเติมเงินมือถือได้หมดเลย แถมยังมีบริการส่งอาหารอีก ระบบสาธารณสุขก็รวดเร็วและเข้าถึงง่าย ซื้อยาจากร้านขายยาได้โดยตรงไม่ต้องรอหมอนาน ค่ารักษาถูกเมื่อเทียบกับสหรัฐ ความปลอดภัยในชีวิตประจำวันเนี่ยก็ดี เดินกลางคืนได้ ปัญหาคนไร้บ้านก็น้อยมาก แทบจะไม่เห็น ไม่เหมือนกับเมืองใหญ่ในสหรัฐ ตัวเมืองเองเนี่ยก็สะดวกสบาย แต่ก็ยังมีความสวยงาม คุณภาพชีวิตดี โดยไม่ต้องใช้เงินเยอะ และนี่ก็คือสิ่งที่ชาวอเมริกันเขาบอกมานะครับ ทุกคนเห็นด้วยกันหรือไม่ งั้นเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์ของชาวต่างชาติกันดีกว่าว่าเขานั้นจะคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านแรกเลยนะครับ ฉันเคยอยู่ที่กรุงเทพประมาณ 6 เดือน แล้วก็ไม่อยากจากไปเลยจริงๆ ผู้คนที่นั่นน่ะน่าทึ่งมาก วัฒนธรรม อาหารก็ยอดเยี่ยม เงียบสงบ ฉันน่ะรักวัฒนธรรมแบบพุทธ ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ ฉันโชคดีที่ได้เดินทางไป 173 ประเทศ เมืองไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยมีสิ่งที่พิเศษบางอย่าง นอกจากกรุงเทพแล้วเนี่ยประเทศไทยเองก็ยังมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมเป็นอย่างมาก ทั้งเกาะสวรรค์ทางภาคใต้ และรีสอร์ทบนภูเขาทางภาคเหนือ แม้ว่าไทยนั้นจะไม่สมบูรณ์แบบมากนัก แต่ด้วยความสนุกสนาน ผู้คน อาหาร ความคุ้มค่า บริการและความสะดวกสบาย ฉันก็คิดว่าจะยกให้เป็นประเทศที่มันดีที่สุดในโลก ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็เห็นด้วยเลยนะครับ คนอเมริกันที่คิดว่าสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่มันยิ่งใหญ่ที่สุดน่ะ สงสัยว่าจะไม่เคยออกจากโลกที่พวกเขาอยู่ แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศเลยสินะ ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็เห็นด้วยกับทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ฉันเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยนะ กรุงเทพเนี่ยก้าวหน้ามากกว่าที่เราเคยจินตนาการเอาไว้มากในหลาย ๆ ด้านเลย ฉันเห็นผู้ชายเพียงไม่กี่คนที่นั่งอยู่หน้าห้างสรรพสินค้า ซึ่งฉันก็คิดว่าพวกเขาน่ะอาจจะไร้บ้าน แต่พวกเขาก็ไม่ได้ขอทาน สิ่งที่ฉันสังเกตเห็นอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือทุกคนน่าจะมีงานทำ มีจุดมุ่งหมาย มีคุณค่าในตัวเอง แล้วก็มีจิตใจที่มันดีฉันแทบรอไม่ไหวแล้วที่จะกลับไปที่นั่นอีก สะอาดแล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยจริงๆ ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็มาเสริม ฉันพยายามโน้มน้าวให้สามีของฉันย้ายมาเมืองไทยหลังจากเกษียณในอีก 4 ปีข้างหน้าเลย ปีที่แล้วนะฉันก็ไปเที่ยวที่นั่นมา 1 เดือนเต็มๆ แล้วก็ตกหลุมรักผู้คน วัฒนธรรม ภาษา และก็อาหารที่นั่น แทบรอไม่ไหวเลยที่จะกลับไปอีก ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็เห็นด้วยกับท่านนี้เลยนะครับ ฉันอาศัยอยู่ที่หัวหินแล้วก็เห็นด้วยกับสิ่งที่พูดเลย ฉันไม่มีเงินพอที่จะเกษียณที่ออสเตรเลีย ไทยน่ะเป็นประเทศที่ค่าครองชีพไม่แพงเลย ปลอดภัยจากอาชญากรรมด้วย และผู้คนที่เนี่ยก็เป็นมิตร คอมเมนต์ต่อมาก็มาเสริมเรื่องขอทานนะครับ ฉันเห็นในข่าวว่าขอทานส่วนใหญ่ในเมืองไทยนะไม่ใช่คนไทยนี่ แต่เป็นชาวกัมพูชาแล้วก็สามารถพูดภาษาไทยได้ดีมากด้วย ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็เห็นด้วยกับทุกคอมเมนต์เช่นเดียวกันนะครับ ฉันเป็นชาวดัตช์อาศัยอยู่ในกรุงเทพมาแล้ว 24 ปี แล้วก็ยืนยันได้ทุกอย่างที่คุณแสดงในวิดีโอนั่นแหละ กรุงเทพเป็นเมืองที่สนุกสนานปลอดภัย ราคาไม่แพง และโดยทั่วไปแล้วเนี่ยคนไทยเขาก็เป็นคนดี รักสนุก การดูแลสุขภาพน่ะก็สะดวกสบาย อาหารก็อร่อย และค่าครองชีพน่ะก็สูงขึ้นในช่วง 2 ทศวรรษที่ผ่านมา แต่นั่นน่ะก็เป็นความจริงที่มันเกิดขึ้นทั่วโลก ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็พูดได้น่าสนใจเลยนะครับ ชาวตะวันตกบางคนน่ะไม่อาจยอมรับว่าประเทศโลกที่ 3กำลังแซงหน้าประเทศของตัวเองสินะ นั่นน่ะเป็นเหตุผลหลักเลยที่คนยุโรปหรือว่าอเมริกาน่ะก็ยังคงมองว่าประเทศไทย เวียดนาม แล้วก็ประเทศอื่นๆในเอเชียน่ะเป็นประเทศกำลังพัฒนา ทั้งที่ในความจริงแล้วน่ะประเทศเหล่านี้กำลังพัฒนาอย่างรวดเร็ว มีอาคารและมีโครงสร้างพื้นฐานใหม่ๆเกิดขึ้นมากเรื่อยๆชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ จริงมากเลย เราอยู่ในเชียงใหม่มา 2-3 ปีแล้ว ไม่ได้หรูหราเท่ากับกรุงเทพก็จริง แต่ชีวิตก็เรียบง่ายแบบประหยัดนี่สิ ห้างสรรพสินค้าที่นั่นน่ะสุดยอดมาก จนลืมทุกอย่างในอเมริกาไปแล้ว คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ ฉันประทับใจมากเลยตอนที่มากรุงเทพน่ะ 2-3 วันชักก็นั่งรถไฟฟ้า ตุ๊กตุ๊ก ทางด่วน แหล่งช้อปปิ้งที่นั่นน่ะก็ยอดเยี่ยมมาก คอมเมนต์ต่อมาก็เห็นด้วยเลยนะครับ กรุงเทพเป็นเมืองที่มีชีวิตความเป็นอยู่ และก็ความสะดวกสบายที่สุดในโลกแล้ว คอมเมนต์ต่อมาก็มาเสริม ความเป็นมิตรนี่แหละที่ทำให้ฉันประหลาดใจ รวมถึงห้างสรรพสินค้าก็ด้วย ขอบคุณที่เผยแพร่ข้อมูลแบบนี้ออกไป มีประโยชน์มากจริงๆชาวต่างชาติท่านต่อมาก็เห็นด้วยนะครับ ประเทศไทยเนี่ยมหัศจรรย์มาก อยู่ที่นี่มาแล้ว 20 ปี ฉันมาจากสหราชอาณาจักร คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวอเมริกันก็พูดได้น่าสนใจมากเลยนะครับ ประเทศไทยเนี่ยแหละเป็นประเทศที่ยอดเยี่ยมมาก ถือเป็นหนึ่งในประเทศที่ก้าวหน้าที่สุดในเอเชียแน่นอน วัฒนธรรมที่เนี่ยยอดเยี่ยมมาก ผู้คนก็เป็นมิตรพยายามช่วยเหลือเสมอ ถึงแม้ว่ายังต้องการโครงสร้างพื้นฐานอีกมากก็ตาม แต่ก็เยี่ยมยอดแล้ว ฉันชอบชนบทมากกว่านะ เงียบสงบกว่าเยอะทั้งสหรัฐอเมริกาและไทยเนี่ยก็ต่างมีข้อดีข้อเสียนั่นแหละ ชื่นชมวิดีโอแบบนี้นะ เพราะว่าประเทศไทยนั้นน่ะสมควรได้รับการยกย่อง ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็มาเสริม สิ่งที่ดีก็คือประเทศโลกที่1น่ะช่วยให้ไทยพัฒนาได้มากเลย เพราะว่าการลงทุนและค่าครองชีพที่เนี่ยถูก การแข่งขันก็น้อยกว่าประเทศของเขา ทำให้ผู้คนจำนวนมากอยากย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ และก็ช่วยกันพัฒนาประเทศ คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านสุดท้ายแล้วนะครับ ฉันไปเที่ยวกรุงเทพครั้งแรกในเดือนพฤษภาคม แล้วก็ตกหลุมรักที่นี่เลย ยอมรับแล้วก็ประหลาดใจกับการเดินทางที่มันสะดวกสบาย และฉันน่ะก็กังวลเรื่องนั้นก่อนจะไปว่าจะเดินทางยังไง แต่ว่าการเดินทางที่เนี่ยมันดันสะดวกสบายสุดๆเลย จะกลับมาอีกในเดือนตุลาคม ธันวาคม และก็มกราคม ในที่สุดฉันก็อยากจะย้ายไปอยู่ที่นั่นแล้ว และก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของวันนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย